สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งในรถรุ่น Next Gen Ranger นะคะ วันนี้พามาเป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็น Single Turbo นะคะขับ สี่ ค่ะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติค่ะ หก สปีด และสำหรับวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เพิ่มในส่วนของตัวแพ็กเกจออฟโรดด้วยนะคะ เพิ่มในส่วนตัวกันกระแทกนั่นเอง ราคาตัวรถค่ะสุทธินะคะ ค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านค่ะ เก้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะ ชุดแต่งรอบคันในวันนี้กันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลย วันนี้บอกก่อนเลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ ด้านหน้าลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นตัวชุดแต่ง วาย นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวกระจังหน้าค่ะจะแยกออกมาเนาะ ตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะ สีตัวอักษร F O R D ค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทากาไฟค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ฟอนต์ตัวอักษร F O R D สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี สาม จุดที่กระจังหน้าค่ะ มีให้นะคะ แล้วก็รังผึ้งระบายความร้อนค่ะ ขยับมาค่ะที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้เป็น แอล อี ดี ค่ะ Multi Reflector นะคะ มาจากโรงงาน มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ รวมถึงเป็นระบบ Auto High Beam ด้วยค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง มีไฟค่ะ Daytime Running Light นะคะ ตัวสีแสงสีขาวมาให้ค่ะ และใส่ตัวครอบไฟหน้าค่ะ ตัวชิ้นงานครอบไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ นี่เลยชุดแต่งด้านหน้านะคะที่บอกไป ชุดแต่ง วายค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวข้างล่างชายสเกิร์ตตัวนี้ชายกันชนนะคะทำสีนะนะคะ ลูกค้าก็ request มาทำสีดำแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แบบนี้นี่ก็คือสัญลักษณ์นะคะของตัวชุดแต่ง วายนั่นเองนะคะ เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยสำหรับตัวไฟตัดหมอกค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ จากโรงงานค่ะ ตัวด้านหน้าก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ ระบบเบรกอัตโนมัติค่ะ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินนะคะ มีมาให้ค่ะ และสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานที่อยู่ในชุดแต่ง วาย นะคะ นั่นก็คือตัวคิ้วล้อสวยๆแบบนี้นะคะ ก็มีสัญลักษณ์นะคะของ วาย นะคะ ปั๊มอยู่ที่ซุ้มล้อแบบนี้เลยสำหรับล้อบ้างค่ะ ล้อวันนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดรอบวงอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว แม็กที่เลือกค่ะ ก็เป็นแม็กหน้าสีดำนะคะ และตัดด้วย milling ค่ะ สีเงิน จับคู่กับยางโอตานินะคะ เป็นยาง เอ ที ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้สามารถขับขี่ได้นะคะ ไม่ติดนะ สามารถขับขี่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกนะคะ ไม่ต้องดัดแปลงช่วงล่างเลยและสำหรับแก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ ครีบระบายความร้อนนะคะ กระจกมองข้างค่ะ สีเทากาไฟค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะมีมาให้สำหรับกันศาสตร์ค่ะ ลูกค้าเลือกติดเป็นกันศาสตร์แท้เลยนะคะของทาง Ford ค่ะ มีกันศาสตร์แล้วก็รถกระจกลงได้เวลาจอดรถกลางแดดนั่นเอง เบ้ารองมือเปิดสวยๆค่ะ สีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะ มือเปิดนะคะตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ สติกเกอร์สวยๆนะคะ ต้องการติดตรงไหนบ้างรอบคันหรือเฉพาะบางจุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของลายสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ด้วย บันไดข้างค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ มีร่องระบายน้ำค่ะ พร้อมผิวสัมผัสป้องกันลื่นนั่นเอง มาต่อที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะสำหรับท้ายกระบะนะคะ ลูกค้าก็เลือกติดค่ะ เป็น roll bar เหล็กนะคะของ Hamer ค่ะ รุ่น Warrior นั่นเอง รุ่นนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ จะความพิเศษของเขาก็จะมีตัวไฟเบรกนะคะ ดวงที่ สาม ด้านบน พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟถอยด้วยนะคะสำหรับด้านบน แล้วก็ด้านท้ายกระบะค่ะอีกหนึ่งจุดค่ะที่ตกแต่งเพิ่มเติมใส่ตัวครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ เป็นสีดำด้านก็รับกันกับตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ติดอะคริลิกค่ะที่ฝาท้ายค่ะคำว่า Ranger แบบนี้เลย ตัวอักษร Ranger นะคะสามารถเลือกสีเพิ่มเติมได้นะคะ แต่วันนี้ก็คุมโทนเท่ๆดุๆก็เลือกเป็นสีดำนั่นเอง มีโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ สาม นี้มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟนะคะ และมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนั่นเอง รูปแบบการตกแต่งในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจพี่ๆไหมเอ่ย ถ้าถูกใจนะคะ และชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ บอกเลยนะคะ สามารถนำไปตกแต่งได้กับ Next Gen Ranger ทุกรุ่นเลยค่ะ เพียงแค่ส่งรูปและคลิปนี้นะคะ ให้เก่งกี้นะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่าง เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ค่ะ หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งอื่นที่พี่ๆดูว่าต้องการจะตกแต่งแบบไหนก็สามารถส่งมาให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ รับชมเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ รูปแบบการตกแต่งต่างๆใน Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ค่ะ ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วค่ะ ฝากช่วยกดไลค์นะคะ และกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย